โครงการส่งเสริมการเข้าสู่ตลาดสมัยใหม่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัย บ้านหนองบัวน้อย จังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าโครงการ ดร.สริญญา ลัทธิระสุวรรณ ได้รับการสนับสนุนโครงการจาก สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภาคการเกษตร เป็นภาคการผลิตที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย รัฐบาลจึงเล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มสูงขึ้น ด้วยการนำเทคโนโลยี นวัตกรรม และองค์ความรู้มาพัฒนาการทำเกษตร เพื่อลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตมีคุณภาพปลอดภัยและได้มาตรฐาน ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ ตลอดจนสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ผลักดันให้มีการผลิตสินค้าเกษตร ให้มีมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือที่รู้จักกันว่า จี เอ พี สอดคล้องกับแนวทางการส่งเสริมเกษตรกรของสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ และประสานความร่วมมือเพื่อพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมเกษตรกร ปลูกผักปลอดภัยในหลายพื้นที่ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีพื้นที่บ้านหนองบัวน้อย ตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นพื้นที่ที่มีทักษะความรู้ และศักยภาพในด้านการผลิต การเพาะปลูกพืช มีโรงเรือนเพาะกล้า โรงเรือนปลูกผัก มีหนองน้ำสาธารณะที่สามารถใช้ปลูกผักได้ตลอดทั้งปี มีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านหนองบัวน้อย มีสมาชิกจำนวน สามสิบแปด ราย ปลูกผักในพื้นที่สาธารณะจำนวน แปด ไร่ เกษตรกรได้น้อมนำศาสตร์พระราชา และใช้องค์ความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมถึงการใช้ศาสตร์ท้องถิ่นร่วมในการพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตร โดยเน้นบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วนร่วมกัน เพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรต่อไป ด้วยปัจจุบัน ความต้องการบริโภคสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และได้มาตรฐาน มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่การผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และได้มาตรฐาน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ซึ่งเกษตรกรยังขาดความรู้และทักษะในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยให้ได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ ที่หันมาให้ความสำคัญกับการบริโภคสินค้าเกษตรปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งยังขาดความรู้ ความเข้าใจ ในการสร้างและนำตราสินค้าเข้าสู่ตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยมีคุณภาพ คณะผู้วิจัยจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการวิจัยเรื่อง โครงการส่งเสริมการเข้าสู่ตลาดสมัยใหม่ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัย บ้านหนองบัวน้อย จังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ ในฐานะหัวหน้าโครงการ ขอขอบพระคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ที่ให้การสนับสนุนโครงการในครั้งนี้ด้วยนะคะ
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ด้วยกันสองข้อ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบการผลิตให้มีความปลอดภัย ได้มาตรฐาน จี เอ พี ข้อที่สอง เพื่อพัฒนาและยกระดับการขายสินค้าเกษตรในตลาดสมัยใหม่
ไอ้ เจ พี นี่ได้ยินแต่เพิ่นว่าแต่ว่าก็บ่ฮู้จักว่าขั้นตอนมันเป็นจังใดจังใดก็บ่รู้คือกันเรื่องขายตลาดออนไลน์นี่อันนี้คือบ่เคยรู้เรื่องเพราะว่าฮู้จักนี่แต่กดโทรออกโทรเข้า
แม่แม่ฮู้จักอยู่คำว่าแก็บมันเป็นจังใดเนาะค่ะแต่ว่าเราบ่รู้จักกระบวนการบ่จักขั้นตอนในการที่ต้องไปขออ่าแม่ก็เลยบ่สนใจที่นี่การขายผักทางไลน์นี่เนาะแม่ก็สิมีอย่างเดียวก็คือขายได้แต่ทางไลน์แม่บ่ได้ขายทางเฟซหรือช่องทางที่ว่าแนวอื่นๆอยู่ได้ส่ำนี้นะคะ
แต่ก่อนก็ไม่เคยได้ยินว่าแกบมันมันคืออะไร ปกติเราก็ปลูกขั้นแรกแล้วก็ปลูกเพื่อกิน ปลูกกันไปธรรมดาตามหมู่บ้านเนี่ยนะตลาดออนไลน์ก็ไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยรู้จักไม่เคยเล่นพวกเน็ตพวกอะไรพวกนี้มันก็เลยไม่รู้จักว่าตลาดออนไลน์มันคืออะไร
ตั้งแต่ปลูกมากอะบ่รู้คือกันว่าเฮาไปขอ จี เอ พี นี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดการตลาดออนไลน์นี่ก็คือเป็นแค่ในกลุ่ม ไลน์ ตัวนี้บ่รู้ว่าเป็นตลาดออนไลน์บ่ก็บ่รู้
ตลาดออนไลน์ก็เห็นแต่หมู่อื่นเขาเฮ็ดนั่นล่ะเราก็บ่เคยเข้าไปเฮ็ดจักเทื่ออยากส่งอยากหยังก็อยากเฮ็ดเป็นอยู่จ้ะ
บ่รู้จัก เจ เอ พี เคยได้ยินอยู่ค่ะ แต่บ่รู้ตลาดออนไลน์ก็ได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าบ่รู้จักโทรศัพท์ก็เล่นบ่เป็นแหมจ้ะ
ก็รู้จักแต่ชื่อแต่ว่าบ่ทันได้รู้จักขบวนการประโยชน์ของมันคือหยังถ้าได้มาแล้วนี่สิดีจั่งใดยังบ่ทันรู้รายละเอียดบ่ทันได้กล้าไปเล่นกับมันบ่ทันได้กล้าไปลองเพราะว่าเรายังยังขาดความรู้ขาดความเข้าใจว่าเราสิใช้จั่งใดให้มันเป็นประโยชน์
แนวคิดที่คณะผู้วิจัยได้ใช้ตลอดระยะเวลาโครงการมีด้วยกันสองหลักการนะคะ หลักการแรกก็คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาค่ะ และหลักการที่สองก็คือพาคิดพาทำและทำด้วยกันค่ะ
ในการลงพื้นที่เพื่อพัฒนาระบบการผลิตผักให้มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน จี เอ พี นั้น คณะผู้วิจัยพบว่าเกษตรกรยังไม่ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ยังไม่มีความเข้าใจข้อกำหนดเกี่ยวกับมาตรฐาน จี เอ พี ที่ถูกต้อง ไม่มีการจดบันทึกข้อมูลต่างๆตามมาตรฐาน คณะผู้วิจัยจึงได้ดำเนินการตั้งแต่การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกำหนดต่างๆในการรับรองมาตรฐานการทำการเกษตรที่ดี และได้จัดทำสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของเกษตรกร หลักการทำงานในพื้นที่ที่สำคัญคือ ผู้นำและเกษตรกรที่มีหัวไวใจสู้ และมีประสบการณ์ในการขอการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับสมาชิกกลุ่มในด้านต่างๆ และเนื่องจากสมาชิกกลุ่มส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งการถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อพัฒนาระบบการผลิตให้มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน จี เอ พี ได้แก่ การสร้างความเข้าใจในการยื่นขอการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี การขอรับรองมาตรฐานการทำการเกษตรที่ดี การชี้แจงในการบันทึกการปฏิบัติงานของเกษตรกร การทำความเข้าใจในการกรอกเอกสาร การเตรียมเอกสาร และการยื่นขอการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี การวิเคราะห์โรคพืชและแมลงศัตรูพืช การขยายสารชีวพันธุ์ ขั้นตอนและวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ถูกต้องตามมาตรฐาน จี เอ พี การตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร จี เอ พี นอกจากนี้ อีกหนึ่งปัญหาสำคัญอย่างยิ่งของเกษตรกร คือด้านการตลาดที่ยังไม่เข้าใจถึงกลุ่มผู้บริโภคที่แท้จริง โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคตลาดสมัยใหม่ ดังนั้น คณะผู้วิจัยจึงมุ่งเน้นการส่งเสริมการตลาดและพฤติกรรมการบริโภคสินค้าเกษตรปลอดภัย โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้แบบเจาะลึกด้านการพัฒนา และยกระดับการขายสินค้าเกษตรในตลาดสมัยใหม่ ได้แก่ การเปิดโลกการตลาดสมัยใหม่ การเจาะลึกการตลาดสมัยใหม่ การส่งเสริมช่องทางการตลาดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก และระบบ ไลน์ การบรรจุหีบห่อและการขนส่ง ถอดบทเรียนการบูรณาการอย่างยั่งยืน ผลจากการดำเนินโครงการ เกษตรกรได้รับใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน สิบเจ็ด คน
เมื่อมหาลัยขอนแก่นนะครับเขามาดำเนินโครงการนะครับในเรื่องของการขอ จี เอ พี ก็คือเฮาจังสามารถเดินไปถึงเป้าหมายได้ก็คือตอนนี้ก็คือได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ที่ได้รับมาตรฐานก็มีความแตกต่างครับมั่นใจในผักของเฮาว่าได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้วก็สามารถที่จะกล้าที่จะส่งผักออกนอกพื้นที่ได้กล้ายืนยันนะครับกล้ารับรองผักเฮานี่เป็นผักที่ปลอดภัยซึ่งแต่ก่อนเองนี่ก็บ่กล้าที่จะเอาไปขายให้หรือบ่กล้าบอกเต็มปากเต็มคำว่าผักเฮาปลอดภัยอีหลีแต่ตอนนี้เมื่อเฮาไปเข้าโครงการครับของมหาลัยแล้วสินค้าเฮาได้รับรองมาตรฐานแล้วเฮาสามารถที่จะกล้าเปิดตลาดที่กว้างขึ้น
เกษตรกรมีช่องทางการตลาดสมัยใหม่เพิ่มขึ้น สอง ช่องทางได้แก่ ช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก และช่องทาง ไลน์ ใช้ชื่อ สวนปันฮัก ผักอารมณ์ดี บ้านหนองบัวน้อย
ค่ะช่องทางในการขายเนี่ยเมื่อก่อนนี่เนาะพวกแม่ก็จะขายแบบว่าง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายนะคะทีนี้เราก็ห่วงว่าผักเราเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เน่าง่ายแล้วก็กังวลถ้าส่งไปแล้วนะพอถึงมือลูกค้าแล้วสินค้าเราจะมีคุณภาพยังกรอบอร่อยอยู่ไหมทีนี้ทาง มหาลัยท่านก็มาส่งเสริมนะคะความรู้เรื่องการส่งของแม่ก็ลองทดลองส่งมาเรียบร้อยแล้วด้วยทีนี้ก็เลยมองเห็นว่าจริงๆแล้วตลาดมันมีมากมายเนาะหลายช่องทางในการการขายเราก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราต้องขายแต่หน้าร้านขายแต่ไปส่งนะคะมันมันมันสามารถทดลองได้หลายอย่างนะคะถ้าเราขายทางไอ้ทางออนไลน์มันราคามันก็ดีแต่สิ่งที่จะกังวลก็คือเราต้องผลิตผักเราให้ได้ให้มีคุณภาพแล้วก็มีอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
หลังที่อั่น มข.เพิ่นมาอบรมเนาะช่องทางการขายก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นกว่าเก่าหลายจ้ะเพราะว่าผักเฮานี่เพิ่นอยู่ไสเพิ่นก็รู้ไปขายไสเพิ่นก็รู้จักว่าผักเฮาปลอดภัยขายได้ง่ายอีกขึ้นหลายเท่าเลยค่ะมีช่องทางที่ขายออนไลน์นี่ล่ะกับดีค่ะที่ว่ามีเพิ่นมาสนับสนุนรายได้เพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่าจ้ะ
ผักของเฮานี่มีมีประสิทธิภาพมีคุณภาพสามารถไปสู่ตลาดโลกออนไลน์ได้ระหว่างหน่วยงานอื่นกับมข.ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับมข.นี่เพิ่นลงมาคุกคีเริ่มลงมาเริ่มต้นบุกเบิกกับสวนบ้านฮักนี่เนาะตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนถึงปัจจุบันนี้เลยมีความรู้สึกว่ามีความผูกพันมีความฮักแล้วก็มีความดีใจที่มีหน่วยงานของมข.เนี่ยเขามาซอยสนับสนุนมาเสริมมาต่อเติมต่อยอดแล้วก็มีการสร้างอาชีพให้กับกลุ่มกลุ่มน้อยๆที่เฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้มีความสุขในการสร้างอาชีพการเกษตร
นอกจากนี้ วิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านหนองบัวน้อย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นกลุ่มที่มีผู้นำเข้มแข็ง เป็นแบบอย่างที่ดี และสมาชิกในกลุ่มมีความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนา และให้ความสำคัญในการเข้าร่วมทุกกิจกรรม ตลอดจนได้นำองค์ความรู้ที่ถ่ายทอด ไปต่อยอดในการพัฒนา การเพาะปลูกและการตลาดของกลุ่มอย่างสม่ำเสมอ
สวัสดีครับ ผมนายสมควรผู้แข่งหมอกผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวน้อยตำบลหนองตกแป้นอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านหนองบัวน้อยสำหรับปัญหาที่เขาพ่อนะครับในแปลงก็คือการผลิตนะครับโดยเฉพาะฤดูฝนสมาชิกเขาจะผลิตผักบ่ได้เพราะว่าโรงเรือนมันเกิดบ่หลายโรงนะครับส่วนหลายจะเป็นแปลงกลางแจ้งเมื่อผักเบี้ยผักถือฝนก็เปื่อยนะครับตายเกษตรกรปลูกซ้ำสองรอบสามรอบเพิ่นก็สู้บ่ไหวนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผักบ่มีจำหน่ายในช่วงฤดูฝนก็สิมีเฉพาะในโรงเรือนที่มีแค่สอง สองโรง ครับก็สิพอได้ขายในชุมชนนะครับ นอกพื้นที่ก็บ่ได้ขาย ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับปัญหาของของกลุ่มครับ
ทำให้วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ ได้มีความฝันในการพัฒนากลุ่มต่อไป
แนวโน้มของเฮาเองนี่คือหนึ่งพยายามอยากจะผลิตนะครับผลิตภัณฑ์ของเฮานี่ให้ได้มากขึ้นอยากผลิตผักให้มันได้หลายซึ่งเฮาได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้วนี่ก็คือความคาดหวังในข้างหน้านี่คืออยากให้ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ต่อไปนี่เมล็ดพันธุ์ของเฮานี่ซื้อเขาเจ้านี่เม็ดหนึ่งนี่มันบ่แม่นน้อยบาทเด้เม็ดหนึ่งนี่ถือเม็ดละสามสิบสอง สามสิบสามตังค์สามสิบบาทสี่สิบบาทนี่มันก็ได้บ่จักกี่เม็ดมามาขายแล้วบาดนี้มันก็ต่อไปนี่ค่าซื้อเมล็ดพันธุ์ปีหนึ่งมันก็บ่มันเหมือนหน่อยแต่ว่าอยากให้ทั้งกลุ่มนี่คือเก็บเมล็ดพันธุ์เองไปใส่เองอย่างน้อยก็ต้นผู้ละสิบต้นยี่สิบต้นก็ปลูกได้ตลอดปีต่อไปกลุ่มเฮาก็ต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เองบ่ได้ไปซื้อของผู้ใดมันก็สิลดรายจ่ายเฮาก็สิเพิ่มรายได้ขึ้นไปอีก
จากความฝันดังกล่าว ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน สร้างรากฐานเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนต่อไป